สวัสดีครับ เจอกับเก็ตแล้วสิอีกแล้วนะครับ สวนเกษตรทดลองเรา วันนี้ได้ปลูกฝรั่งกิมจูครับ เอาลงในเข่งครับ จากเข่งเบอร์เล็กนะครับ เบอร์เล็ก สีเขียวนะครับ เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ใหญ่สุดของสีดำนี่ครับ เราก็ใช้สูตรคลุมฟาง แต่ว่าฟางเราไม่มี เรามีแต่เศษหญ้ากับเศษใบตองกล้วยแห้ง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วครับนี่ เริ่มออกดอกแล้ว แตกช่อดอก นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เมษายน 2566 นี่นะครับ เข่งเบอร์ใหญ่กว่าเดิม เบอร์เล็กมันก็ออกดอกเหมือนกันครับนี่ เริ่มติดดอกแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเป็นระยะ ตอนที่เราห่อลูกของมันที่ว่ามันครบกำหนดแล้ว ตามช่อง YouTube หลายๆช่องที่เขาบอกว่าให้มันเท่ากับเหรียญ 5 เหรียญ 10 ก่อนค่อยห่อ นี่ครับแขกรับเชิญเรามาอีกแล้วครับ เยอะมากเลยนี่ นี่ครับกิ้งก่าครับ กิ้งก่าธรรมชาติมากครับ เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ